คราวที่แล้วที่พี่เอาของพ่อไปอ่ะพี่ยังไม่รับผิดชอบสักบาทเลย คราวนี้จะมาเอาอีกแล้วเหรอ
ฉันน่ะ ช่วยแกมามากพอแล้ว แล้วรอบเนี้ยแกต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองแล้วล่ะฉันช่วยไม่ได้จริงๆ ใบใบนี้เหี่ยวแล้ววะ
พ่อ
เออ ยายไปไงมาไงวะ
ฉันก็มาหาพ่อนี่แหละ
ร้อยวันพันปีเนี่ยแกไม่เคยคิดถึงฉันและยังไงวันนี้ถึงคิดถึงฉันได้เนี่ย
แหมพ่อ ฉันก็ทำงานตลอดนะ วันหยุดฉันก็สั้นๆไม่ได้หยุดยาวเหมือนคนอื่นเขาหรอก
แล้วลมอะไรพัดแกมา ฮะ หยุดยาวได้แล้วเหรอ หรือว่าแกมีเรื่องอะไรอีก
เออ
นั่นไง ฉันว่าแล้ว แกต้องมีเรื่องอะไรไม่นั้นเนี่ยแกก็คงไม่มาหาฉันหรอก
พ่อ ฉันเดือดร้อนจริงๆ พ่อช่วยฉันหน่อยเถอะนะ
พอมีเรื่องเดือดร้อนเนี่ย ก็วิ่งแจ้นมาหาพ่อใช่นะ
นี่แกว่าฉันเหรอ
หรือมันไม่จริงอ่ะ
แกนี่
เอาละเอาละพอได้ละ แกสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะ ไอ้ใหญ่ ที่แม็กมันพูดเนี่ยมันก็ถูกนะ แกก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ แกก็ต้องยอมรับ แม็ก พี่เขาเดือดร้อนมาเนี่ยแกจะฟังก่อนไหมว่าเขาเดือดร้อนมาเรื่องอะไร ไม่ใช่ยังไม่ทันฟังอะไรเลยก็ด่าว่าเขาซะละ <sighs> สองคนนี่มันยังไงวะ
พ่อ ฉันเดือดร้อนจริงๆนะ ถึงต้องมาขอพึ่งพ่อนะ
ก็อย่างนี้ทุกทีอ่ะ คราวที่แล้วที่พี่เอาของพ่อไปอ่ะพี่ยังไม่รับผิดชอบสักบาทเลย คราวนี้จะมาเอาอีกแล้วเหรอแล้วพ่อเนี่ยจะไปหาที่ไหนมาให้พี่
เฮ้ยใจเย็นก่อนแม็ก
พ่อก็อย่างนี้ทุกทีอ่ะเข้าข้างพี่มันอยู่นั่นแหละ
ฉันไม่ได้เข้าข้างเพียงอย่างฉันจะหยุดฟังก็พูดก่อนแกก็เหมือนกันนะจะต้องหยุดฟังเหมือนกัน อ่ะ มีเรื่องอะไรว่าไปสิ
คือ
เล่าไม่ได้ใช่ไหม ถ้าเล่าไม่ได้เนี่ยก็กลับไปเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะพ่อคือ ฉันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีอะ
พูดความจริงสิ จะได้ไม่ต้องคิดว่าจะต้องเริ่มต้นยังไง
เออ
หรือแกจะแต่งเรื่องหลอกฉันอีก
เออฉันเปล่านะพ่อ
อ่ะงั้นก็ว่ามาสิ
คือ ฉันเอาเงินเก็บทั้งหมดของฉันไปลงทุนกับเพื่อนนะพ่อ แล้วตอนนี้ เพื่อนมันก็เชิดเงินหนีไปแล้วด้วย ฉันผิดเองที่ไม่ดูให้ดีก่อนนะ ไว้ใจเพื่อนจนทำให้ครอบครัวเดือดร้อน ตอนนี้ทั้งค่าเทอมลูก ค่าใช้จ่ายในครอบครัว ไม่เหลือสักบาทเลยพ่อ ฉันถึงมาขอความช่วยเหลือจากพ่อนะ
นั่นไง ฉันว่าแล้ว โตจนป่านนี้แล้วเนี่ยทำอะไรไม่ยอมคิดหน้าคิดหลังให้มันดีๆก่อนทำ
เดี๋ยวก่อนแป๊ก เดี๋ยวฉันจัดการเอง นี่ ก่อนที่แกจะลงทุนนะ เธอไม่ดูให้ดีซะก่อนนะ
ก็ ฉันเห็นมันเป็นเพื่อนสนิทอะพ่อก็เลยไว้ใจมันอะ
เพื่อนกันก็เหอะ เรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยมันไว้ใจอะไรไม่ได้ทั้งนั้นแหละ นะดูตัวอย่างที่มันมีหลายคู่แล้ว ที่ทะเลาะกันเรื่องเงินทองทองก็เยอะแยะไป
ครับพ่อ
ส่วนเรื่องที่ฉันจะช่วยแกนะ ฉันจะขอคิดดูก่อน ว่าจะช่วยแกดีไหม นะ เอาก็เอา ฮัลโหล พี่หมวยเหรอ นี่ ลุงมีอะไรให้ช่วยหน่อย เออ
ลุงป๋อง ลุงป๋อง ลุงป๋องอยู่ไหมคะ
พ่ออยู่บนบ้านนะจ๊ะ มีอะไรป่ะจ๊ะ
เจ๊หมวยให้เอาเอกสารมาให้ลุงป๋องอะค่ะ
อะไรเหรอจ๊ะ ฝากไว้ที่ฉันก่อนก็ได้นะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ งั้นฝากให้ลุงป๋องด้วยนะคะ
จ้ะ
ค่ะงั้นกลับก่อนนะ
จ้ะ เจ๊หมวยฝากของมาให้พ่อ
อ้าวมาแล้วเหรอ <laughs> กำลังรออยู่พอดีเลย
นี่พ่อไปเอาอะไรมาจากเจ๊หมวยอีกอะ อย่าบอกนะว่าพ่อ
เดี๋ยวฉันจัดการเองแกไปตามพี่ชายแกมาก่อนดีกว่าไป
พ่อมีอะไรเหรอ ถึงไอ้แม็กไปตามฉันมา
นั่งก่อนสิ แกด้วย ก็ เรื่องที่แกจะให้ฉันช่วยยังไงล่ะ
ทำไมล่ะพ่อ
เออฉันบอกแกเลยนะ ว่า รอบนี้ฉันช่วยแกไม่ได้แล้ว แกต้องแก้ปัญหาด้วยตัวของแกเองช่วยไม่ได้จริงๆ
ทำไมล่ะพ่อ
ทำไมเดี๋ยวเหรอ ฉันน่ะ ช่วยแกมามากพอแล้ว แล้วรอบนี้แกต้องแก้ปัญหาด้วยตัวเองแล้วล่ะฉันช่วยไม่ได้จริงๆ
แล้วที่เจ๊หมวยเอามาให้พ่อมันคืออะไรอะ พ่อไม่ได้ไปกู้เงินเจ๊หมวยมาหรอกเหรอ
ใครบอกแกว่าฉันไปกู้เงินเจ๊หมวยมา และแกรู้ได้ไงว่าฉันไปกู้เงินเจ๊หมวย
ก็คนแถวนี้ใครๆเขาก็รู้ว่าเจ๊หมวยเขาปล่อยเงินกู้ถ้าพ่อไม่ได้ไปกู้เงินกับเจ๊หมวยแล้วพ่อไปคุยกับเจ๊หมวยทำไมอะ
ฉันน่ะทำธุรกิจกับเจ๊หมวย ทำไมถึงต้องไปกู้เงินเขาล่ะ
ฮะ พ่อเนี่ยนะทำธุรกิจกับเจ๊หมวย
เออ แล้วเนี่ยคือผลตอบแทนที่ฉันได้รับมา
ทำไมฉันไม่เคยรู้เลยอะ
ก็ฉันน่ะไม่ได้บอกแกไง ทั้งหมดเนี่ย ฉันยกให้แก ในฐานะที่แกดูแลฉันมาหลายปี ส่วนเจ้าใหญ่ แกจะทำอะไรเนี่ยแกต้องคิดให้ไกล มองถึงทั้งได้และเสีย ไม่ใช่มองแต่ได้อย่างเดียวโดยไม่มองถึงทางเสียด้วย เพราะถ้าวันหนึ่งถ้าเกิดมันเสียขึ้นมาเนี่ยแกจะตั้งตัวไม่ทัน เหมือนกับเรื่องที่แกเจอมาครั้งนี้ไงล่ะ ส่วนเรื่องเงินเนี่ย ตอนนี้ฉันไม่มีละ ยังไงเนี่ยแกคุยกับแม็กมันเองก็แล้วกันนะ
ทำไมแกถึงเอาเงินมาให้ฉันล่ะ
ก็เราสองคนน่ะเป็นพี่น้องกัน ถ้าครอบครัวไม่ช่วยกันน่ะ แล้วใครจะช่วยกันล่ะ ฉันเองก็ไม่ชอบหรอกนะ เวลาที่พี่เอาแต่มาขอความช่วยเหลือ เวลาที่พี่มีความสุขอยู่ดีกินดีอ่ะ พี่ไม่เคยนึกถึงฉันไม่เคยนึกถึงพ่อเลย แต่จะโกรธไปมันก็ไม่ได้อะไรหรอก เพราะมันจะทำให้ฉันไม่มีความสุข พ่อเองก็เหมือนกันนะ ฉันรู้นะว่าที่พ่อทำแบบเนี้ย เพราะพ่อไม่อยากให้ฉันมีความโกรธติดตัวแล้วมันจะทำให้ฉันไม่มีความสุข ฉันเข้าใจแล้วนะ ว่าพ่อพยายามจะสอนอะไรฉันน่ะ ความโกรธเนี่ย มันทำให้ฉันเป็นทุกข์ แต่การให้เนี่ย มันทำให้ฉันมีความสุข ยิ่งคนที่ให้เนี่ย เป็นพี่ชายของฉันเองเนี่ย ฉันยิ่งมีความสุขมากเลย
อืม
พ่อ ฉันขอโทษนะ
อืม
ที่มีแต่สร้างปัญหามาให้พ่อ นะ ฉันขอโทษแกเหมือนกันนะ ที่ฉันเป็นพี่ชายที่ไม่ดี ไม่เคยเป็นตัวอย่างที่ดีให้แกเลย ก็จริงอย่างที่แกพูดนั่นแหละ เวลาฉันเดือดร้อน ก็แค่แบกปัญหามาที่บ้าน แล้วก็ทิ้งปัญหาไว้ที่นี่ กลับไปพร้อมเงินที่พ่อให้มา เพื่อไปแก้ปัญหาที่ตัวเองก่อ แต่เวลาฉันมีความสุข ไม่มีแม้แต่จะคิดถึงพ่อหรือคนในครอบครัวเลย ฉันมันเป็นพี่ชายที่แย่จริงๆ
เอาละเอาละ ไม่เป็นไร ฉันเห็นแกสองคนเนี่ย เชื่อฟังคำที่ฉันสั่งสอนแล้วก็ดีใจแล้ว ต่อไปเนี่ยแกจะได้เข้าใจกัน และใช้ชีวิตด้วยกันอย่างระมัดระวังมากขึ้น เจ้าใหญ่ แกจะทำอะไรนะต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบนะ เพราะแกไม่ใช่ตัวคนเดียวแล้ว ส่วนเจ้าแม็ก แกก็ต้องใจกว้างกับครอบครัวเยอะๆหน่อย เพราะถ้าแก ไม่ดูแลครอบครัวแล้วใครมาดูแล
ครับพ่อ
ครับพ่อ
จำเอาไว้เลยนะ คำว่าครอบครัวเนี่ย สำคัญเสมอ